เอาถูกเนี้ย
ห้ามจับไมค์พี่ลูกเดี๋ยวไมค์พี่เสีย
ไม่ต้องกลัวพ่ออยู่ด้วย
ไมค์พี่
อ่ะแฟนแฟนแฟนมายืนข้างพี่ธีพี่
มามีอยู่ตรงนี้นะ โอเคไหม
มามาพ่ออยู่นี่พ่ออยู่นี่พ่ออยู่นี่ สวัสดีครับยัง
ไปค่ะ
อ่ะ
โอ้ยเอาเอามาลิน
เดี๋ยวน้องพี่ทีสวัสดีครับไหว้สวยๆให้มามีที
อ่ะ
เอาเอาไว้สวยๆก่อนไว้สวยๆทีนึงสวัสดีครับก่อน
ครับอ่า
อุ้ย
อ่ะสวัสดีครับอีกทีหนึ่งน้องพี่หล่อๆ
ห้ามจับไงนี่ไงเรามีอันนี้อยู่แล้วไง
เอามาเล่นเอามาเล่นเอามาเล่น
เอ้าน้องพี
เอาเล่นเอาเล่นเอาเล่น
พอแล้วลูก
น้องพีลูกไม่เอาลูกน้องพี
อ่ะถามเลยดีกว่าครับ
เอาเล่นเอาเล่นเอาเล่น
ไม่เอาไม่ตีไม่ตีไม่ตีเดี๋ยวพี่เขาหนวกหูลูก
ครอบครัวโคเวน้อยอีกแล้ว
ครับ
ค่ะเป็นยังไงบ้าง
ก็วันนี้มาเป็นครอบครัวโคเวนะครับมาเพื่อบอกเราเรื่องราวกัน
ลามาเล่ลามาเล่
ผลิตภัณฑ์ที่ทำให้ชีวิตเราอ่ะ
เอาเล่น
ไม่สนุก
มันดีขึ้นครับผมด้วยนวัตกรรมต่างๆที่ทันสมัยนะครับผมก็โคเวก็เป็นอีกหนึ่ง
เอามาเล่น
ส่วนที่ช่วยให้แบบครอบครัวเรา สบายขึ้นเยอะเลยครับ
ก็คือหมายถึงว่าแบบครอบครัวเราก็ใช้จริงอยู่
ใช
ใช่ดูดูอย่างตรงนี้เลย
่
หน้ามันนี่
ค่ะถ้าสมมติว่าเราไม่มีโคเวเนี่ยเราจะแบบ
หน้า
เราจะสร้างปัญหาให้กับตัวเองเพิ่มอีกหนึ่งอย่างนะแต่การที่เรามีเครื่องกรองน้ำโคเวมันตัดขั้นตอนเรื่องของ
เอาจะพี่ออกยังไงอ่ะแล้วพี่จะ
เรื่องของน้ำ
น้ำดื่มในบ้านเนี่ย
อ่า
ในทุกข้อเลยแล้วเราก็เอาเนี่ยนะคะเอาเวลามารัดลูกไว้อย่างนี้
แล้วพี่
ดูสิ
ยังอยากให้เขาอยู่ไหมคะ ใครแบบมีซีเรียสลูกค้าไหมใครลูกค้าอะไรไหม ต้องมีน้องใช่ไหม ได้ได้เขาบอกได้พี่ออย
อ่ะ
ตามสภาพนะตาม
อ่าตามสภาพป่ะถามเลยฮะ มานี้ชอบไหมลูก สนุกไหมมากับพ่อ
พี่ทีพี่ทีอย่าอย่าทิ้งตัวมาทางนี้
ก็คือหมายถึงว่า
อ่ะ
ลูกๆก็คือแบบว่ารู้งานแบบว่าไปแบบกดน้ำกินเองที่บ้านเลยอะไรอย่างงี้
ใช่ใช่เขากดน้ำกิน่เองเป็นเขาเห็นเรากดแล้วเขาก็กดตาม
ใช
อืม
คือมันใช้ง่ายอะค่ะแล้วก็ไม่ต้องห่วงเรื่องว่าน้ำร้อนจะลวกเด็กเพราะว่าเขามีปุ่มล็อกน้ำร้อนฉะนั้นเนี่ยเวลาจะใช้น้ำร้อนเนี่ยก็ผู้ใหญ่จะรู้ว่าทำยังไงก็จะปลอดภัย
เรียกว่ามันตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์ของเรา
ใช่ใช่แล้วก็ที่ชอบมากๆเลยก็คือทำน้ำแข็ง มันจะเป็นน้ำแข็งที่ทำจากเครื่องกรองน้ำอะเราก็จะรู้สึกได้เลยว่ามันสะอาดปลอดภัยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เอาไปเลยเอาไปเลยเอาไปเลย เออเอาพี่เอาพี่ ลามันนี่ ไม่ได้แค่พูด
อ่ะฝากให้แบบหลายๆคนที่สนใจ
อ่า
ลามันนี่ลามัน
เนาะ
อ่ะ
นี่ลามันนี่
เดี๋ยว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 หนูหนูพูดก่อน
อ่ะ ลองถึงคิวหนูแล้ว
เอา let me out
อ่ะหนูหนูต้องพูดหนูต้องพูดคำว่า Coway เลือก Coway มั่นใจ สุด
let me out let me out
มันพูดว่าโคเว
let me out let me out let me out มาใจสุดๆ
มั่นใจสุดๆ
ๆเออเออ
เอาแล้วไปพูดอะไรห่างไมค์อะลูก
Let me out let me out let me out
อ่ะหนึ่ง
เอาใหม่หนึ่งสองสาม
โคเวมั่นใจสุดๆได้ครับ
ปล่อยนะพี่ได้ไหมอ่ะ
ได้แต่น้องพีพูดด้วยสิลูก
วัดชื่อที่
แล้วดูอะไรอ่ะ
มันก็เลยมาใจสุดๆ
เออหนูพูดพร้อมน้องได้ไหมเอาใหม่
หนึ่ง
one two three นะแล้วเดี๋ยวพูดพร้อมกัน
หนึ่ง
one two three Coway มั่นใจสุดๆ
ก็เลยมาใจสุด
ตอนนี้แหละที่เขาจะตัดไปใช้
เย้กลับบ้านได้
ไป
อ่ะไปไป
ไปได้ลูก
อ่ะไป